สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผม nuenglc ครับ EP นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น EP พิเศษเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับมีภาพประกอบเป็นภาพจริงๆที่ทุกคนจะรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าตำนานโค้งร้อยศพอาถรรพ์ในตำนานของกรอกยายชาเนี่ย คนที่อยู่ที่ระยองครับจะรู้ดีเลยครับว่าโค้งนี้ในอดีตนะครับหลอนขนาดไหนไม่เพียงแต่ในอดีตครับปัจจุบันเนี่ยยังมีผู้พบเจอเรื่องราวแปลกๆตรงโค้งกรอกยายชาอยู่เลยครับ แต่เรื่องราวเรื่องนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์สุดหลอนของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ที่ได้ส่งเรื่องราวเรื่องนี้ครับเข้ามาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 เลยครับ กับเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นที่โค้งร้อยศพ โค้งกรอกยายชาครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ย จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเรื่องนี้มีอยู่ว่าครับมีผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งผมขอใช้นามสมมุตินะครับว่าเป็นคุณกิตนะครับ คุณกิตเนี่ยได้ส่งเรื่องราวเรื่องนี้เข้ามาครับบอกว่ามันเป็นประสบการณ์สุดหลอนของเขาที่จำไม่มีวันลืมจริงๆครับ เรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ว่าต้องย้อนกลับไปในวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 ครับ เขาเองเนี่ยทำงานเป็นพนักงานขับรถตู้ครับคอยรับส่งพนักงานที่จะเข้ากะ ซึ่งรถที่เขาขับอยู่นี่ครับเป็นรถตู้ของบริษัทบริษัทหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดระยอง เวลานั้นครับเวลาประมาณ 19 นาฬิกา เขาเนี่ยขับรถตู้ออกจากบริษัทครับเพื่อที่จะพาพนักงานเนี่ยไปส่งตามบ้านพักในตัวเมืองระยอง พอหลังจากที่ส่งพนักงานเสร็จเรียบร้อยทุกคนครับเขาเองจะต้องขับรถตู้เปล่าๆโดยที่ไม่มีผู้โดยสารนั่งมาเนี่ยคือในรถนะครับจะต้องโล่งมีเพียงแค่เขาเนี่ยคนเดียว จะต้องขับรถคันนี้ครับมุ่งหน้ากลับมาที่บ้านพักของเขาเองที่อยู่ที่มาบตาพุด เส้นทางที่เขากลับเนี่ย มันจะต้องผ่านโค้งร้อยศพอย่างที่ใครๆเขาพูดกันนะครับว่าโค้งนี้เนี่ยในตำนานเนี่ยเขาว่ากันว่า โค้งแห่งนี้เนี่ยมีอาถรรพ์เกิดขึ้นมากมายครับ ซึ่งในตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงโค้งกอกยายชาเนี่ย เขาว่ากันว่ามันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่เป็นเรื่องปกติเลยครับ เวลาตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 20:30 น.ในขณะที่ตัวของเขานั้นกำลังขับรถตู้ แล้วกำลังจะเข้าโค้งครับฝั่งตอนนั้นเนี่ยเขาวิ่งมาเลนขวาสุด ยังไม่ทันจะได้หลุดพ้นโค้งดีเลยครับ จู่ๆมันมีผู้ชายคนหนึ่งครับ วิ่งตัดหน้ารถเขาแบบ หน้ารถแบบกระชั้นชิดมากๆผู้ชายคนนี้ครับเขาจะวิ่งเหมือนกับจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง และด้วยความที่ว่ารถตู้ของเขาเนี่ย มันเป็นรถตู้แบบหน้าตัดนะครับระยะจากฝากระโปรงจนมาถึงกระจกของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ได้กว้างเหมือนกับรถเก๋งรถกระบะ หน้ารถตู้มันก็จะสั้นๆครับคือถ้าชนปุ๊บเนี่ยก็คือเต็มหน้ารถเลยด้วยความที่ว่ารถตู้เนี่ยมันไม่ได้มีฝากระโปรงยาวเหมือนที่ผมบอกไป มุมมองภาพเนี่ยมันก็ชัดเจนมากๆเขาเนี่ยเห็นเลยครับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย กำลังวิ่งเหมือนกับจะวิ่งข้ามถนนแต่เหมือนกับว่าชายคนนั้นครับ จะรู้ตัวว่าวิ่งไม่พ้น สายตาของเขาเนี่ย หันมาสบตาเข้ากับตัวของคุณกิตแบบตาต่อตาจ้องมองตากัน มันเป็นอารมณ์แบบต่างคนต่างทำอะไรไม่ถูกครับคิดว่ายังไงก็ไม่ทันแล้วแหละ แล้วสายตาของชายคนนั้นครับ รู้ดีว่าตัวเองเนี่ยวิ่งไม่พ้นแล้ว เขาเองก็จะเบรกแต่ก็ยังไงก็เบรกไม่ทันครับ วันนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะหักรถครับหลบเข้าไปทางซ้าย หวังว่าจะให้พ้นชายคนนี้ แต่มันไม่เลยครับ รถตู้ที่เขาขับมาเนี่ย ได้ปะทะเข้ากับชายคนนี้อย่างจัง ตำแหน่งที่ชนคือฝั่งคนขับครับ ตรงกับที่คุณกิตนั่งพอดี จังหวะที่ปะทะเนี่ยมันใกล้แบบใกล้มากๆเพียงแค่เอื้อมมือเท่านั้นเองครับ ใบหน้าของชายคนนั้นฟาดเข้ามาที่กระจกรถตู้ของเขาอย่างจัง ซึ่งใครขับรถตู้เนี่ยจะรู้ครับว่ามุมมองภาพคนขับที่เห็นเนี่ยมันจะชัดขนาดไหน รถตู้คันที่เขาขับมาครับ ปะทะเข้ากับร่างชายคนนั้นดังตุบ ทันทีที่ชนครับเขาเองเนี่ยก็จอดรถสักพักหนึ่งก่อนที่จะเอารถนะครับหักเข้าไปจอดอยู่ตรงข้างทางก่อนเพื่อทำการช่วยเหลือ สภาพที่เขาเห็นตอนนั้นคือชายคนที่เขาชนเนี่ยครับ นอนแน่นิ่ง หายใจโรยรินเลย สมองเนี่ยยุบกะโหลกศีรษะเนี่ยคือเหมือนลูกบอลที่ไม่ได้สูบลมครับมันยุบลงไปแบบนั้น แขนขาเนี่ยหักผิดรูป ซี่โครงเนี่ยหักตับไตไส้พุงเนี่ยแหลกหมด ชายคนนั้นครับเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุทันที เช้าวันรุ่งขึ้นครับ ตัวของคุณกิตเองเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลในจุดที่รับศพออก ซึ่งพ่อแม่ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนั้น อยู่กันเต็มเลยครับ เขาเนี่ย ตัดสินใจมาในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาขอโทษทุกคนครับ แต่มันมีอยู่คนหนึ่ง ที่เขาไม่ได้ขอโทษ นั่นก็คือ ชายผู้เสียชีวิตครับ ชายคนนั้นที่เขาขับรถชนนั่นเอง เนื่องจากว่าทางญาติของคนตายครับเหมือนกับจะโกรธแค้นที่ตัวของเขาเนี่ยทำให้ลูกเขาเสียชีวิต ทางญาติคนตายเนี่ยก็รับศพครับของคนที่เขาเพิ่งชนไปเมื่อคืนเนี่ยกลับไปที่ภูมิลำเนาที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ในวันนั้นเลย พอตกกลางดึกครับหลังจากที่คุณกิตเนี่ยทำงานอะไรเสร็จปุ๊บส่งพนักงานอะไรเสร็จก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน พอไปถึงบ้านครับก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมที่จะนอน เขาบอกว่าในคืนนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ครับ เขาก็เลยตัดสินใจขับรถไปหาเพื่อนครับ ในขณะที่กำลังขับรถไปหาเพื่อนนี้ครับ จู่ๆมันก็มีเหมือนกับรถยนต์ที่เขาขับกันเหมือนบนท้องถนนเนี่ยครับที่กำลังสวนมากับเขาเนี่ย บีบแตร แล้วก็ตบไฟสูงใส่เขาเกือบจะทุกคันเลยครับ ด้วยความที่ว่าเขาเองเนี่ย ไม่ค่อยเป็นคนที่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว คิดว่าสงสัยรถคันที่เราขับเนี่ย สงสัยจะมือจะไปโดนไฟสูงมั้งเขาก็เลยตบไฟใส่ แต่ก็พอมาลองดูหน้าปัดตรงหน้าที่ว่าแผงคอนโซลรถเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์ของไฟสูงเปิดอยู่เลย ก็ขับไปเรื่อยๆครับก็ยิ่งแปลกใจมากกว่าเดิมว่า เฮ้ยทำไมคนที่เขาขับสวนเรามา ทำไมเขาตบไฟใส่เราบ่อยจังวะ ตอนนั้นเองก็ขับไปงั้นนะครับใครตบไฟใส่ก็คือทำเป็นไม่สนใจอะไรละ ขับไปหาเพื่อนในกลางดึกงั้นครับ พอไปเจอเนี่ยเพื่อนก็ไม่ได้พูดอะไร ขับไปแบบนี้เกือบจะทุกวันเลยครับเพราะว่าเขานั้นเนี่ยสภาพจิตใจตัวเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ผ่านไปประมาณ1วันก็แล้ว2วันก็แล้ว3วันก็แล้ว4วันก็แล้วจนครบ6วันครับ รถคันที่สวนมาเนี่ย ยังเปิดไฟสูงใส่เขาเหมือนเดิม บางคันเนี่ยยังบีบแตรด้วยนะครับ จนเขาเองเนี่ยเริ่มที่จะแปลกใจแล้วล่ะครับ จนกระทั่งเข้าสู่คืนที่7ครับ เขาเองเนี่ยเลือกที่จะไม่ขับรถออกไปที่บ้านเพื่อนแล้ว แต่ให้เพื่อนเนี่ยมาหาที่บ้านแทนครับ ในค่ำคืนนั้นเนี่ยเพื่อนของคุณกิตครับก็พากันมาที่บ้านของเขาเองเลย มาถึงเนี่ยก็มานั่งพูดคุยกัน ตอนนั้นเองเนี่ยก็นั่งคุยกับเพื่อนไปเรื่อยครับจนถึงประมาณเกือบจะตีหนึ่งแหละ นั่งคุยกันอยู่ดีๆครับ เขาเองเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเหมือนกับว่า มันจะมีหยดเลือดครับหยดอยู่ข้างๆตัวของเขา แต่หยดเลือดนี้ครับมันเป็นทางยาวตั้งแต่จุดที่เขานั่งคุยกับเพื่อน ยาวไปจนถึงประตูห้องเลยครับประมาณ 10-15 หยดเห็นจะได้ ทีแรกก็ไม่มั่นใจหรอกครับว่านี่มันคือเลือดหรือว่ามันคือน้ำหรือมันคืออะไรกันแน่ เขากับเพื่อนเนี่ยก็พากันลุกครับแล้วก็สำรวจตัวเองว่ามีใครเนี่ยโดนอะไรเกี่ยวมาเป็นแผลแล้วก็เลือดหยดมาตามทางหรือเปล่า ปรากฏว่าก็หมุนตัวกันจนรอบเลยครับเช็คตัวกันเองกันว่าตรงไหนมีแผลหรือเปล่า เพื่อนก็ไม่มี เขาเองเนี่ยก็ไม่มีแผลครับ สรุปคือไม่มีใครมีแผลที่ทำให้เกิดเลือดหยดได้เลย เขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะให้เพื่อนนะครับลองเอานิ้วเนี่ยจิ้มดูครับไอ้ตรงที่เขาคิดว่าเป็นหยดเลือดเนี่ยลองจิ้มดูคิดว่ามันเป็นน้ำ เพื่อนเนี่ยมันก็เอามือไปจิ้มครับ จิ้มเสร็จปุ๊บมันก็มาดม มันบอกว่าชัดเลย เลือดจริงๆแต่ลักษณะเลือดนี้ครับมันเป็นเลือดที่เหมือนกับเป็นเลือดเสียที่มันเป็นเลือดที่มันคลั่ง กลิ่นคาวเนี่ยมันแรงมากๆเขาเองกับเพื่อนเนี่ยก็มองหน้ากันครับ ไอ้เพื่อนคนนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะทำหน้าซีดๆทำอะไรกันไม่ถูกเลยครับ ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มกลัว อยู่ดีๆครับ ในระหว่างที่กำลังมองหน้ากันนี้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็มีกลิ่นธูปครับลอยเข้ามาเตะจมูกทั้งตัวของเขาแล้วก็เพื่อน ผ่านไปได้สักพักหนึ่งครับพอจะตั้งสติกันได้ ก็เลยบอกเพื่อนว่า เฮ้ย เดี๋ยวกูมานะเว้ยเดี๋ยวกูไปเอาผ้าถูพื้นมาเช็ดคราบเลือดพวกนี้ออกไปก่อน หลังจากนั้นครับก็เดินไปออกจากหลังบ้านไปครับเพื่อที่จะไปเอาไม้ถูพื้นเนี่ยมาเช็ด ในตำแหน่งที่ไม้ถูพื้นเก็บอยู่เนี่ยมันจะต้องเดินออกไปอีก ในขณะที่ตัวของเขากำลังเปิดประตูเพื่อที่จะไปเอาไม้ถูพื้นครับ จู่ๆมันก็มีลมจากไหนไม่รู้ครับตีจากด้านหลังเขาผ่านเสื้อแล้วก็ขึ้นไปทางหัวเลย ขนเนี่ยลุกสู้ขึ้นมาทันที ตอนนั้นเองเนี่ยเขารู้แล้วล่ะครับ มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย มันต้องไม่ใช่แค่ลมพัดอย่างแน่นอน ในจังหวะที่กำลังเอื้อมมือจะไปหยิบไม้ถูพื้นครับ เขาเนี่ยได้ยินเสียงกระซิบมาทางหูด้านซ้าย ว่ามึงชนกู มึงชนกูทำไม เป็นน้ำเสียงที่ลากด้วยเสียงเย็นๆเยือกๆแบบยานๆเสียงพูดนี้ยังไม่ทันได้จบเลยครับ เขาเนี่ยก็ขนหัวลุกทันที มันเหมือนกับหัวใจเนี่ยมันแบบตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม ภาพในตอนนั้นเนี่ยมันย้อนกลับมา ไอ้สิ่งที่เห็นว่าชนชายคนนั้นเนี่ย มันย้อนขึ้นมาแบบเห็นภาพแบบเป็นภาพสามมิติเลยครับ ทันทีที่ยินเสียงกระซิบข้างหูว่ามึงชนกูทำไมนี้ พูดแบบพูดไปเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ โดยสัญชาตญาณของเขาเองเนี่ย ก็เลยหันไปตามที่มาของเสียง พอหันไปครับ ภาพทางซ้ายมือ สิ่งที่เขาเห็นคือ ชายคนที่เสียชีวิตในวันนั้น คนที่เขาขับรถชนครับ เห็นเป็นว่า ร่างของชายคนนั้นเนี่ย นอนหัวยุบ แขนขาผิดรูป นอนหายใจโรยรินเลือดท่วมตัวในบ้านเขาในตอนนั้น เหมือนกับวันที่เกิดเหตุยังไงอย่างนั้นเลยครับ สายตาของเขาเนี่ยจับจ้องไปที่ชายคนนั้น ที่นอนจมกองเลือดตัวเองอยู่ในบ้านของเขาเลยนะครับ เหตุทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับวันนั้นไม่มีผิด สีหน้าของชายคนนั้นเนี่ยมองเขาด้วยความอาฆาตแค้นบางอย่าง ปากของชายคนนั้นเหมือนกำลังจะพูดอะไรออกมา แต่พูดไม่ได้ เพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยผิดรูปทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นปาก จมูก ตา คอของเขาเนี่ยหัก สมองยุบกะโหลกแตกแขนขาหักซี่โครงหัก ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนที่แบบว่าเขาเนี่ยจะสลบไปด้วยความที่กลัวสุดขีดนี่แหละครับภาพตอนนั้นเนี่ยคือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสองตาเนื้อนี้เลย เขาเองเนี่ยด้วยความกลัวสุดขีดก็ล้มเป็นลมล้มพับไปตรงนั้นเพื่อนเนี่ยก็เหมือนกับจะมาช่วยปฐมพยาบาลครับ หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาครับตอนนั้นเองเนี่ยเพื่อนก็อยู่ด้วยครับพ่อแม่เขาก็อยู่ด้วยเหมือนกันพ่อกับแม่เนี่ยเล่าให้ฟังครับว่าได้ยินเสียงเขาร้องด้วยความตกใจเป็นเสียงดังโวยวายเลยครับว่าอย่าทำอะไรผมเลยอย่าทำอะไรผมเลยผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมขอโทษขอโทษผมไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ หลังจากนั้นครับเพื่อนเนี่ยก็มาหิ้วตัวเขาขึ้นไปบนเตียงแล้วก็ไปตามพ่อกับแม่เขามา สภาพตอนนั้นคือตัวของเขาเองเนี่ยหมดสติไปแล้วครับทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าน่าจะเกิดจากอาการตกใจสุดขีดครับ หลังจากวันนั้นเนี่ย ชายคนนี้ที่เขาขับรถชนก็ไม่เคยมาพบเห็นอีกเลยครับมีเพียงแค่ความรู้สึกที่ทำให้รู้ว่าชายคนที่เขาเห็นที่เขาขับรถชนนี้ครับ ไม่น่าจะต้องการอะไรไปมากกว่าคำว่าขอโทษ ที่ทำให้ชีวิตเขานั้นจบลงไป เขาเองบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้เส้นทางโค้งนี้อยู่ทุกวันครับ ซึ่งไม่มีครั้งไหนเลยที่จะไม่นึกถึงชายคนนี้เลย จากภาพที่คุณกฤษส่งมาให้นะครับ ถ้าสังเกตดูดีเนี่ยบริเวณหน้ารถที่เขาชนนะครับก็คือตำแหน่งที่ตรงกับคนขับพอดี จุดโค้งโค้งนี้ครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นโค้งที่ค่อนข้างที่จะอันตรายมากครับ ในตำแหน่งที่ลูกศรชี้ก็คือตำแหน่งที่เขานั้นขับรถชนชายคนนี้ครับสังเกตดูนะครับว่าถนนเส้นนี้เนี่ยถูกล้อมไปด้วย barrier ที่เป็นแบบว่าเป็นเหล็กแผ่นเหล็กกั้นข้างทางแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่คิดจริงๆครับว่าจู่ๆชายคนนี้เนี่ยจะมาวิ่งตัดหน้ารถเขาได้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ในละแวกนั้นครับเขาบอกว่าสงสัยว่าชายคนนี้เนี่ยอาจจะโดนพลังงานบางอย่างเนี่ยบังตา ทำให้เขานั้นไม่เห็นรถคันที่วิ่งมานี้ก็เป็นไปได้นะครับสาเหตุที่เชื่ออย่างนี้เพราะว่า ผมเองครับก็เคยมีประสบการณ์ในการขับรถชนชายคนหนึ่ง ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นที่โค้งตอกยายชานี้นะครับแต่มันเกิดแถวบ้านผม ผมเนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่คุณกิตเจอครับว่าทำไมชายคนนี้เนี่ยจู่ๆถึงวิ่งตัดหน้ารถได้เนี่ยน่าจะต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่มีเงื่อนงำครับน่าจะเป็นการเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงแบบตัวตายตัวแทนในตำแหน่งที่เป็นโค้งอาถรรพ์นี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหตุการณ์ของผมที่ผมเจอเนี่ยคือ ตำแหน่งที่ผมไปชนชายคนนี้ครับมันเป็นถนนที่เขาเรียกว่าเกิดเหตุบ่อยมากที่สุดเลยก็ว่าได้ในย่านที่ผมอยู่นี่นะ คือในวันนั้นเนี่ยผมขับรถมาประมาณ 3 ทุ่มกว่าครับ ผมก็ขับมาด้วยความที่ไม่เร็วนะเพราะว่าถนนเนี่ยมันเป็นถนนแค่สวนกัน สองข้างทางเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านคนครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นร้านอาหารฝั่งขวาเนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์ ก็ขับมาเรื่อยๆครับอยู่ดีๆมันก็มีชายคนหนึ่งครับค่อยๆวิ่งจากข้างทางเป็นทางฝั่งขวานะครับผมเนี่ยขับอยู่เลนซ้ายผมขับเรื่อยๆ ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยผมไม่เห็นหรอกครับชายคนนี้กำลังจะวิ่งข้ามถนนแต่ผมมาเห็นอีกทีนึงคือชายคนนี้ครับ วิ่งเข้ามาใกล้แบบใกล้มากๆแล้วคือวิ่งตัดหน้ารถเลยก็ว่าได้พอผมเห็นชายคนนี้กำลังวิ่งมาครับวิ่งมาแบบวิ่งย่องๆมาเลยผมก็เลยหักหลบไปทางซ้ายครับแล้วในตำแหน่งที่ตอนที่ผมหักหลบเนี่ยกระจกมองข้างผมเนี่ยไปฟาดชนกับเขาพอดีครับทำให้กระจกรถผมเนี่ยหลุดครับแต่ชายคนนั้นเนี่ยหมดสติอยู่กลางถนน พอหลังจากที่ชนชายคนนี้เสร็จปุ๊บครับผมก็รถจอดข้างทางแล้วก็ลงไปดูเหตุการณ์ทุกอย่างเลยชายคนนี้เนี่ยหมดสติไปครับแล้วเหมือนกับว่ากู้ภัยมูลนิธิที่มากันเต็มเลยเอาร่างของชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลเช้าวันต่อมาผมก็ไปเยี่ยมแก ไปถามแกครับว่าทำไมลุงถุงต้องวิ่งตัดหน้ารถผม แกบอกว่าตอนนั้นเนี่ย แกไม่ได้วิ่งตัดหน้ารถผมเลย ตอนนั้นเองเนี่ยแกไปซื้อของมาครับฝั่งซ้ายเป็นร้านชำแล้วแกเนี่ย ได้ของที่ต้องการแล้วด้วยแกก็เลยข้ามถนนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ตอนที่แกข้ามไปแกก็บอกแกก็มองซ้ายมองขวาดีว่ามันไม่มีรถแกก็เลยข้ามไป แต่อะไรไม่รู้ครับดลใจให้แกนั้น หันหลังกลับมาแล้วก็วิ่งกลับมาทางที่แกเพิ่งจะข้ามไปครับแกบอกว่าพอแกหันมา ถนนทั้งเส้นมืดสนิท ทุกอย่างมันเงียบมากๆไม่มีรถคันไหนวิ่งผ่านมาเลยแกก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งมาสุดท้ายครับ เหมือนกับเป็นภาพตัด แกไม่รู้ว่า อะไรมาทำให้แกเนี่ยสลบไปในตอนนั้นแกบอกแกไม่เห็นรถผมด้วยซ้ำครับแกรู้แค่ว่าแกเดินข้ามถนนมาแล้วแกก็สลบหมดสติไปเลยพอได้ฟังเรื่องราวของคุณกิตแล้วมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงของเรื่องราวที่ตัวเองเจอครับกับลุงคนนั้นที่ผมขับรถชนไป ก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับผีบังตาหรืออะไรก็ไม่รู้ครับดลจิตดลใจแต่ที่อย่างไรแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับในครั้งนี้ขอให้ดวงวิญญาณของเขานั้นไปสู่สุคตินะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญจริงๆแล้วนะครับโค้งกรอกยายชาเนี่ยมีเรื่องหลอนเยอะแยะมากมายเลยครับอย่างในตำแหน่งป้อมตำรวจตรงนั้นที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้พี่กู้ภัยเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเฮี้ยนมากๆตำรวจที่ไปอยู่เนี่ยนอนไม่ได้สักคนเลยครับตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเคยมีตำรวจที่อาศัยอยู่ เขาบอกว่าที่เขาเล่ากันนะครับเป็นเรื่องที่ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังว่า มีตำรวจอยู่นายหนึ่งครับแกเนี่ยไปนอนอยู่ในตู้นั้นตู้พักสายตรวจนั่นนะครับนอนอยู่ปรากฏว่าแกเห็นครับว่ามีคนคนหนึ่ง สภาพคืออาบไปด้วยเลือดเลยหน้าตาเนี่ยเละ มาเคาะกระจกครับทำให้แกเนี่ยไม่สามารถที่จะพักอยู่ที่นี่ได้เลย แล้วก็ยังมีตำรวจอีกหลายนายเลยครับที่พบเจอเรื่องราวแปลกๆตรงโค้งกรอกยายชา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมโค้งนี้ ถึงได้เฮี้ยนนักเฮี้ยนหนา ใครอาศัยอยู่ในละแวกนั้นหรือเคยผ่านโค้งนี้ในช่วงเวลากลางคืนเจออะไรแปลกๆลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับจะได้รู้ว่าโค้งนี้ที่จังหวัดระยองนั้นมันน่ากลัวขนาดไหน ยังไงแล้วถ้ามีใครเจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้อ่านกันหน่อยนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เรา คือพวกเดียวกันครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ขอทุกคนนั้นนอนหลับฝันดี ใครผ่านเส้นทางนี้ตอนกลางคืน ก็ระมัดระวังให้ดีๆล่ะครับ หวังว่าคงจะไม่เจอเรื่องราวแปลกๆเหมือนกับเรื่องที่ผมเล่าล่ะครับ สวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.